มาเบิ่งส่วนผสมเด้อพี่น้อง กล้วยฉาบคุณปุ๋ย มื้อนี้ป้าแอ๋มกะ
กล้วยฉาบนายพล
กล้วยฉาบนายพลว่าซั่น
ชื่อแบรนด์ก็ชื่อกล้วยนายพล
ชื่อแบรนด์ชื่อกล้วยนายพล ใครสนใจสั่งได้ จักหน่อยก็สิแบนป้าแอ๋มเด้อ <laughs> มาเด้อ กำลังมาเรียนนำเขานี่ เห็นบ่นี่ ทอดกล้วยอยู่นี่ ทอดกล้วยก็บ่เป็นอยู่นี่ แต่เจ้าของย่องเจ้าของอยู่ว่าลักเฮ็ดเป็นน่ะ
อ้าว ก็สิค่อยๆ เป็นล่ะ
นี่ค่ะ แบรนด์นายพล อันนี้รสแคนตาลูปจ้ะ อันนี้ผู้คน <laughs> อันนี้แคนตาลูป
หน้า
หน้ามันนั่นล่ะ เออ
ขออภัยในความไม่สวย
มันบ่สวยดอก
แต่แซ่บก็พอละเนาะ
ว่าแต่แซ่บ อันนั้นทันได้ผสม อันนั้นผสมแล้ว
ต้องถ่ายให้เพิ่นเบิ่งตอนที่ผสมเนาะ กล้องข่อยมันบ่เห็นแหม เป็นสี
อันนี้ตอนผสม อันนี้คนผสมเครื่อง อันนี้ป้าเป็นคนทอด กำลังออกอาการขี้คร้านแล้ว
ตอนนี้เริ่มคร้านแล้วมันบ่
เออ
แล้วแต่ละขั้นตอน
ยากยากพี่น้อง ถุงละ 20 บาท
บ่สมชื่อกล้วยเลย เฮ็ดกล้วยฉาบนี่บ่สมชื่อ
บ่แล้ว ไม่กล้วยนะคะ
ทอด สมมุติว่ากล้วย 5 กิโล ทอดออกมาแล้วจะเหลืออยู่ 2 โลครึ่ง
จ้า เดี๋ยวสิให้พ่อมา เอ้า ยังละตก แม่มึงป่วย
อ้าว ตำ
โอ้ เหียจ้อย กล้วยจักโลก็อ่ะ
กล้วย 5 กิโล ทอดแล้วแล้ว แบบให้มันกรอบเลยแล้ว เหลือ 2 โลครึ่ง น้ำหนัก
คิดเบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย
ครึ่ง
เครื่องปรุงบาดนี่
ปรุงใส่สารพัดเครื่อง
เออ มันตำบางหันนี่แม่ ข้อยก็เลยบ่ทันได้เอาขึ้น คาสัมภาษณ์เขาอยู่ คาสัมภาษณ์เขาอยู่ก็เลยบ่ได้เอาขึ้น
เออ เออ
คนนั้นทอดก็สิตาย
ฮ้อนก็ฮ้อน
เออ มันบ่พัดลมบ่ถืกเขา
เออ เออ เออ
พุ้นน่ะ เฮ็ดยากยากพี่น้อง เหียย่อยเหียยาง นี่ค่ะ หน้าตา
อันนี้สีเขียวนะคะ
อันนี้สีเขียวค่ะ แคนตาลูป
สีแคนตาลูป
คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ แม่ค้าเหนื่อย